อืมอืม
ลาวเลย บอกผมบอกผมเลย มาตกปลากระจายอะโอ้โหดูดิ
นี่ไง นี่ไง
หลุดไปเลย
รู้นะ
เออวัด
โอ้โห
ไม่ใหญ่
เพิ่งได้เพิ่งได้ตกเนี่ยฝนตก
ผงอะ โทโล
เออเออไซโลกระพง
กัน
กระพงไซโลได้
ติดเหรอวะ
เออ
ไม่ติด ใจเลย
ไอ้ห่าลงปุ๊บแม่งซัดเลย
หามือจริงว่ะ
เฮ้ยกูเราตามมาอีกตัวอย่างเงี้ย สามตัวแล้วเนี่ยตามมาถึง ตามมาถึงปลายคันเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไปเอาสวิงก่อน
นี่ไปทางนู้นว่ะ
เฮ้ยปล่อย
เฮ้ยไอ้สวิงอยู่ท้ายรถว่ะ
ฮะ
สวิงอยู่ท้ายรถเออค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอาคันจุ่มไว้เอาคันจุ่มไว้เอาคันจุ่มไว้เออ
มันโดดมันจะไม่โดดนะ
ไม่รู้
เอาลูด
อยู่อยู่
เอาอยู่อยู่อยู่
ปล่อยไว้ก่อน
เออ
เฮียดูไม่หลุดดิเฮีย
เดี๋ยวเก็บ ปั่นเก็บก่อน เฮ้ยมามาดูปล่อยหน้าลอกปล่อยหน้าลอกปล่อยหน้าลอก
ไปเหรอ
เออปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวมันออกเอง ปล่อยเลยเดี๋ยวมันออกเอง
ไม่วิ่งแล้วว่ะอยู่อยู่เฉยวะ
เออเดี๋ยวมันนอนอยู่งั้นอ่ะเองเองอย่าอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดหน้าลอกนะ อย่าเพิ่งปิดหน้าลอกนะ
นี่กลับมาไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออเออ ประมาณสี่โลได้ว่ะฮะ
ไม่หลุดไปแล้ววะ
มีหลุดหรอก
โอ้แต่เบรกไม่ออกเลยนะ
ไหนๆเดี๋ยวลองเช็คกัน นี่ไงยังอยู่อยู่เลย ยังอยู่อยู่เลยเออ ไหน
พอปะ
เออ อืมอืมออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อ่ะต่อ
อยู่อยู่
อยู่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 
เยี่ยมไม่อยากไม่อยากตรงนี้เลยว่ะเยี่ยมแบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยว่ะ
เฮ้ยมึงข้ามไอ้มึงให้มึงวิ่งยาวๆเลยปล่อยปล่อยเออแล้วเองไปเยอะฝั่งนู้น
วิ่งไปเหรอ
ตัวใหญ่ป่ะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันไปไหนแล้วยังอยู่ที่เดิม
ดูก่อนดูดูก่อนปลาอยู่ที่เดิมว่ะ
หมุนเลย
ปลาไม่ยอมไปเอางั้นงั้นงั้นอ้าว
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว
อะไรวะเอ้ย
โอ้ยน่าปล่อยเลยเอ้ ย
ไม่ควรเหนื่อยฟรีเลย
ชิบหายเอ้
ปล่อยไปได้ตัวเนี่ย
ย อะไรวะทำไมเงี้ยงมันไม่เข้าวะ
โอ้ยยังไม่น่าเดินไปทางนู้นเลย
โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ยจะให้
แรงเข้าลึกเลยเนี่ย
เออ
เหนื่อยเลยกู
ห่าเอ้ย